บริษัท Five Lab Group เปิดเว็บแอปพลิเคชันติดตามสถานการณ์การระบาดของโรค Covid 19 ในประเทศไทย โดยใช้ชื่อว่า Covid Tracker เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเว็บไซต์ใช้งานฟรี อัปเดตข้อมูลตลอดเวลา เพื่อเป็นหนึ่งในช่องทางการกระจายข่าวการแพร่เชื้อโรค Covid 19 ซึ่งมีรายละเอียดที่ครอบคลุมมีความน่าเชื่อถือ นางสาวพัชรินทร์ ตันชัยเอกกุล Chief Marketing Officer หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Covid Tracker กล่าวว่า เว็บแอปพลิเคชันนี้เกิดจากการติดตามข่าวสารการแพร่กระจายเชื้อในโลกออนไลน์ ที่พบว่าหลากหลายแหล่งข่าวมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของข้อมูล จึงเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของเว็บแอปพลิเคชัน Covid Tracker ที่ได้รับการตอบรับที่ดีในเพียงชั่วข้ามคืน
สวัสดีค่ะ ชื่อโบพัชรินตันชัยเอกกุลนะคะ เป็น Chief Marketing Officer ของที่ Five Lab Group ค่ะ จริงๆ แล้วบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะคะ ก็คือรับผลิตเว็บไซต์หรือแม้กระทั่งเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับลูกค้านะคะ ที่มาที่ไปก็คือเราก็แค่ใช้ความสามารถของสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยนะคะในทุกวัน คือเริ่มมาจากว่าวันนั้นน่ะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 มีนานะคะ เป็นวันที่จริงๆ คนที่ติดเชื้อยังไม่ได้มีเยอะมากนะคะ แต่ว่า วันนั้นน้องๆเลิกงานแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะแถวๆนี้เรามีข่าวว่ามีคนติดเชื้อขึ้นมา เราก็เลยแบบมันน่าจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่สามารถช่วยตัวเราเองเหมือนเตือนเราว่าเวลาออกไปเนี่ยเราจะได้เหมือนระวังว่าตรงไหนพื้นที่ตรงไหนมีคนติดเชื้อบ้างนะคะเริ่มต้นจากตรงนั้นแค่นั้นเลยค่ะ ผลตอบรับถ้าพูดถึงในเชิงของ User ที่เข้ามาใช้นะคะ ในวันแรกวันเดียวเนี่ยมี User เข้ามาประมาณ 2,500,000 คน
ขณะที่นายนิธิประสานพาณิชย์ Chief Design Officer ได้กล่าวถึงหลักการการใช้งานว่า ภายในเว็บไซต์จะมีการบอกรายละเอียดเป็นสัญลักษณ์ของข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละสถานที่ และข่าวของสถานะของผู้ติดเชื้อ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้ มีภาษาให้เลือกมากถึง 4 ภาษา นอกจากนี้นายนิธิให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแหล่งที่มาของข้อมูลว่า มีความน่าเชื่อถือมากเพียงใด
สำหรับเรื่องข้อมูลนะครับก็จะมีทีมงานของบริษัท Five Lab แล้วก็อาสาสมัครประมาณ 6 คนนะครับที่เราเรียกกลุ่มนี้ว่าหน่วยข่าวกรองคอย เก็บรวบรวมข่าวจากสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งประกอบด้วย 1 ก็คือข่าวที่ประกาศโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อย่างเป็นทางการ อันนี้จะเป็นข่าวที่เราลงว่าได้รับการยืนยัน อันที่ 2 ก็คือข่าวจากสำนักข่าวชื่อดังในประเทศไทยที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เราจะมีการดึงออกมาแล้ว cross check กันหลายๆสำนักข่าวนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือสิ่งที่ ข่าวที่ตึกหรือบริษัทหรือหน่วยงานนั้นๆ ส่งมาให้เรา ว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าในหน่วยงานของเขาหรือในตึกของเขามีผู้ติดเชื้อนะครับ ก็จะเป็นหลักๆจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีการ cross check กับเว็บ anti fake news ของรัฐบาลครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อดูว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าครับ จริงๆ บริษัทเราก็ ได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากพี่ตูนนะฮะก็คือจริงๆทาง CTO คุณใหม่เนี่ยเขาชอบพี่ตูนมากนะครับแล้วก็การลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย ยอมรับว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ตูนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ วันที่พี่ตูนแชร์ Product แชร์ตัว Covid Tracker เนี่ยเราแบบพวกเราทั้งทีมก็ดีใจกันมากก็ขอขอบคุณพี่ตูนผ่านสื่อนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
Covid Tracker เว็บแอปพลิเคชันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบข่าวสารการติดเชื้อในละแวกใกล้เคียงของผู้ใช้งานได้ มีรูปแบบการใช้งานที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน และมีข้อมูลการติดเชื้อในย่านต่างๆ ที่เชื่อถือได้ จากแหล่งข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรค หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และข้อมูลจากประชาชนทั่วไป